หญิงสาวคนนี้มีนัดดูตัวและจงใจมาสาย และเธอสั่งเบียร์ในร้านกาแฟสุดหรู หญิงสาวดื่มมันอย่างรวดเร็วและทำเสียงดังออกมาอย่างเสียมารยาท เธอคิดว่าชายหนุ่มจะหนีไป แต่ผิดคาดเขาก็คว้าขวดไปและดื่มเบียร์ที่เหลือทั้งหมด หญิงสาวตระหนักแล้วว่าเรื่องนี้คงไม่ง่ายที่จะไล่เขาไป เธอบอกกับเขาว่าเธอไม่ทำงานบ้าน และเธอไม่ต้องการมีลูกด้วย เพราะท้ายที่สุดแล้วผู้ชายส่วนใหญ่คงไม่ยอมรับเรื่องนี้ แต่ชายหนุ่มไม่สนใจ เขาก็แค่บอกว่าเธอมีอิสระที่จะตัดสินใจ หญิงสาวรู้สึกผิดหวัง โชคดีที่เธอยังมีไพ่ตายอีกใบซ่อนอยู่ เธอพาชายหนุ่มไปที่ร้านอาหารข้างทาง ช้อนมีเศษอาหารติดอยู่ นิ้วของพนักงานเสิร์ฟจุ่มอยู่ในซุป ชายหนุ่มดูไม่พอใจนัก หญิงสาวแอบดีใจ เธอถือโอกาสนั้นปิดเกม ยกชามขึ้นมากินอย่างมูมาม ใครจะไปคิดว่าชายหนุ่มจะยิ้มเล็กน้อย เขายกซุปที่นิ้วพนักงานเสิร์ฟเคยจุ่มมากินอย่างเอร็ดอร่อย ชายหนุ่มดูเหมือนจะรู้ทันเธอทั้งหมด ดังนั้นเธอไม่มีทางเลือก นอกจากต้องใช้ไพ่ใบสุดท้ายของเธอ เธอพาชายหนุ่มไปที่ร้านเสื้อผ้าที่หรูหรา เธอต้องการที่จะยุติเกมนี้ เธอขอให้พนักงานขายนำสินค้าแบรนด์เนมออกมา และเน้นย้ำเรื่องราคาด้วย ตามที่คาดไว้ ชายหนุ่มก็ห้ามเธอ เขาบอกเธอว่าไม่ต้องกังวลเรื่องราคา ถ้าเธอชอบชุดไหนเธอก็เอาไปได้เลย พอเธอเห็นราคาถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกใจ ดังนั้นเธอทำได้แค่เลือกซื้อของราคาถูกให้ตัวเอง แต่ชายหนุ่มเอาแต่มองที่รองเท้าของเธอ ในที่สุดหญิงสาวก็ใช้เงินเดือนทั้งหมดไปกับของที่ถูกที่สุดในร้าน ชายหนุ่มอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมา จากนั้นเขาก็ไปส่งเธอที่บ้าน เมื่อพวกเขามาถึงหน้าประตูบ้านของเธอ ชายหนุ่มได้มอบของขวัญให้หญิงสาว ปรากฏว่ามันคือรองเท้าคู่หนึ่งที่พอดีกับเท้าของเธอ